สบายดี FC ทุกท่าน สบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อ มื้อนี้โชคดีมากเลย พี่สาวส่งคลิปมาให้ พี่สาวกะชื่อพี่พาเนาะ มีพี่สาวดีกะสิประมาณนี้แหละเพื่อนๆ เพิ่นมักเข้าป่าเก็บเห็ด พอเข้าป่าแล้วเห็นเห็ดหลายก็ส่งคลิปมาให้น้อง เพิ่นว่า โอ้ย เอาไปให้ FC เบิ่งแหน่ ว่าซั่น เอาไปให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ เพิ่นว่า เอื้อยก็ได้ โอ้ย เลิศคัก เห็ดหูหนูอยู่ฝรั่งเศสพี่น้อง มีแต่อวบๆ ทั้งนั้นเลย เห็ดหูหนู ต่อจากคลิปที่แล้วนี่ งามงามพี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหลาย เห็ดก็ขึ้นงามคัก งามบ่พี่น้อง คนมักเก็บเห็ดถืกใจอยู่ดอกนี่ เพิ่นก็ขึ้นนำง่าไม้เนาะพี่น้องเอ้ย มีแต่อันใหญ่ๆ จุ่มๆ บานๆ พี่สาวเพิ่นเก็บมาแล้วเพิ่นกะปัด กะตัดขี้ดินออก ตัดง่าไม้ ตัดใบไม้ออก เบิ่งแด่พี่น้องเอ้ย สะออน สะออน เห็ดหูหนูฝรั่งเศสพี่น้อง พุ้นน่ะ บานเพอเวอร์พาว่าอยู่พี่น้องเอ๋ย งามคัก อันนี้ก็เห็ดคือกันพี่น้อง พี่สาวเพิ่นบอก 10 เทื่อละ สาวเก๋ก็ลืมจักว่าชื่อหยัง เอื้อยเพิ่นก็บอกอยู่ว่าเห็ดอันนั้นชื่อนั่นชื่อนี่ เพราะว่าสาวเก๋น่ะบ่รู้เรื่องเห็ดเลยพี่น้อง ถ้ากินแต่นำเอื้อย อันนี้ก็คือหมากนัวพี่น้องเอ้ย หมากนัวอยู่ฝรั่งเศส หลายคัก พี่สาวเพิ่นไปเก็บมา พี่สาวพานี่ล่ะ เอื้อยฮักเอื้อยแพงนี่แหละพี่น้องเอ้ย มีเอื้อยดีก็สิประมาณนี้ล่ะ ได้กินแต่ของดีๆ พี่น้อง ถ้าเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้สาวเก๋เด้อ เพื่อจะเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป พุ้นน่ะ งามบ่ ก็ซั่นไว้พบกันคลิปหน้าเด้อเพื่อนๆ เด้อ บ๊ายบาย